สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้มาอยู่กับ Newzkung Rider กับเกม Astray อีกแล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่อันเก่ามากเก่าก่อนที่พ่อผมจะเกิดอีกเวอร์แล้วพ่อเกิดแล้ว โอเคนะ continue กันเลยทีเดียว รอ โอเคนะความเดิมต่อที่แล้วนะครับผม ผมได้ทำการเข้าห้องเชียร์นี่เข้าไปฮะใช่ปะวะ ใช่เลยกลับเลยครับ ไม่ยุ่งนะผมไม่ได้ไปดูของเฮ้ยอะไรเนี่ย โอเคนะก็ดูก่อนแถวๆตรงนี้มีอะไรห้องนู้นห้องนี้ให้เปิดอะไรหรือไม่นะฮะช่องห้องอะไรเนี่ยไปห้องกลางกันแบบนึง นะครับผม <laughs> บางทีอาจจะมีแบบ เอ้ยชิงแงดูแป๊บหนึ่งมีอะไรไหมโอ้โหน่าไปมากเลยทางนี้ เฮ้ย ไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่ฮะ มีใครอยู่ไหมครับ ยูฮูยูฮู เฮ้ย เฮ้ยประตูทำไมปิดเองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันวางเลสโตนอะไรแถวนี้ อะไรวะเนี่ยอ่านบ่ออกครับ เอาขอบกด ESC ตลอด เฮ้ยมีใครอะไรไหม เฮ้ย แล้วทำไมอยู่ๆประตูมันปิดเองอ่ะ เฮ้ยไม่หาเนี่ยเฮ้ย เปิดไม่ได้ด้วยเฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ยชิบไก่แล้วชิบไก่แล้ว หลอนๆอยู่ด้วยเนี่ย โอเคเข้าไปฮะโอเคนะฮะมันเป็นทางยาวอีกแล้วฮะ ทางนี้บอกเลยเหมือนไม่เคยมานะฮะ บอกจากใจจริงเลยฮะไม่เคยมาจริงๆนะไม่ได้เล่นหลังไมค์ด้วยครับ ผมเป็นคนดีมากเฮ้ย เฮ้ย มันไม่มีไอ้กดเลยนะ หยิบได้ปะ หยิบไม่ได้หยิบอะไรไม่ได้เลย มีอะไรไหมไม่มีฮะ โอเคนะครับ อะไรวะเนี่ย มันคือพิพิธภัณฑ์หรือว่าอะไรวะเนี่ย ชิป เงอะที่นี่ที่ไหน แล้วทำไมมันมีช่อง อ๋อไม่มีอะไรนะฮะ เฮ้ยมันมีเฮ้ย เฮ้ยมันมีช่องแม่งให้มุด จะมีที่อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยมันมี อะไรเกิดขึ้น อะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ตอนไหน อะไรเกิดขึ้นฮะ ฟาโรห์ลุกขึ้นมาเดินเล่นเหรอฮะ มันก็ไม่น่าใช่มันก็เวอร์กันไปใช่ไหมอุ้ยอุ้ยตกใจ แล้วฟิงนี่หืมตบคว่ำเลยเนี่ย ให้มันตบครับตบทีนึงดิ ตบตบคว่ำตบคว่ำ เอ๊ะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ มันมีเสียงกึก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  เอ๊ะ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นอันนั้น ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องแบบ มุดเข้าไปกดไอ้สวิตช์นี้ แล้วก็มุดเข้าไปในนั้นเหรอใช่เหรอ เออเนี่ยสวิตช์อันนี้มัน ใช่ใช่ใช่ เราต้องรีบไป นะครับ ผมปรับภาพแบบกากๆไว้นะครับเออใช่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  เออ เฮ้ย ทางมันหลอนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มัน มาตามหาลุงอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ เอ๊ะ เอ้ย ว่าแล้วมันต้องมีอะไร อ๋อตอนที่เริ่มเกมนี่ไง ใช่ไหมเพื่อนช่วยเลยมันพูดได้ไงวะ แน่แก๊ป ไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่นะเกมเนี้ย เกมหลอนๆก็ไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่นะคือแบบ มันหลอนนะเฮ้ย อะไรเนี่ย เอ๊ะ what the หืม อะไรวะ เงอะเงบเลย จะปลุกฟาโรห์เหรอฮะ จะฝึกปาโลแล้วฮะเราต้องหมุน เราต้องไขปริศนาอีกแล้วนะฮะ ดูรูปๆก่อนดูรูปๆรูปๆดูรอบๆไม่ใช่ดูรูปๆนกเหรอนกมันมีนกข้างบนไหม เอ๊ะใช่ใช่ใช่มีนก เริ่มเข้าทางแล้วเริ่มเข้าทางแล้ว ไม่ใช่อะ เริ่มจะไม่ใช่แล้ว หรือมันต้องมีบอกใบ้อะไรฮะ อักษรบนอันนี้ก็มันอ่านไม่ออกนะครับ ง่ายๆคือหาจุดเด่นนะฮะ เฮ้ยเพื่อน รู้ไหมการไขปริศนาลับอะเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอีกแล้ว นี่แหละปัญหาของผมนะคือมันอ่านไม่ออกพออ่านไม่ออกแล้วมันก็แบบแปลไม่ได้นะฮะ แต่นี่คือปัญหามัน อะไรมันเนี่ย ลองคำนวณดูเอาดิ คำนวณเอาดิว่านู่นนี่นั่น ดูรูปทั้งหมดแล้วนะ ไม่ได้ดูแบบไม่ดูวิธีแล้วนี่นั่นเลยนะ เราไปดูแบบอื่นไปดูห้องอื่นกันดีกว่ากลับ กันกลับ นะครับกลับ เอ๊ะ ประตูไม่ปิดฮะ พอเข้าไปประตูไม่ปิดนะครับผม โอเคออกมาก่อนนะฮะ โอเคนะฮะแป๊บหนึ่งนะแป๊บขออนุญาตพูด โอเคนะฮะเมื่อกี้ก็ไปทำธุระมาแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับ ก็ยังข้องใจกับ มันมีสามทางงั้นผมลองไป ทางนี้ก่อนดูก่อนแล้วกันนะ ทาง อะไรวะ อ๋อทางนี้นี่เองนะผมเคยมาทีนึงแล้วฮะ ทางนี้ผมยังไม่เคยเจออะไรสิ่งลี้ลับเลยนะฮะ ตรงนี้ ไม่เจอสิ่งลี้ลับเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ไม่เจอเลยนะฮะไม่ผมบอกตรงเฮ้ย เฮ้ยกูยืนบนฟันเฟืองได้ไงวะเนี่ย โอ้โคตรเทพ นะฮะ มันสามารถขึ้นได้ไหม เอ้ย ขึ้นไปนะเกมเซฟนะ เลือดไข่วะเนี่ยใครเป็นเมนแถวนี้กันเนี่ยฮะ นะครับ เลือดไข่อะอยากรู้ เอ๊ะทำไมมีทางตรงนี้ด้วย โควิด เฮ้ย มันไม่ใครอยู่ข้างบนนะ เอ๊ะ โอ้ยสองทางเว้ย เราไปตรงนู้นกันดีกว่าไหม ลองไปดูข้างบนก่อนไหม ว่ามันคือทางอะไรนะฮะ เนี่ย อ๋อ นึกว่าเสียงใครเสียงเรานี่หว่าเมื่อกี้ โอ้ รู้เลยท่ออย่างนี้เล่นหลายๆเกมมาแล้ว ท่ออันนี้คือโดนนี่ตายห่าตายห่าตาย นะฮะตายห่าแน่นอน เราไปทางนี้ดิ มันจะมีอะไรไหม เอ๊ะมันไม่มีเว้ย เอาอะไรมาเนี่ย โอ้ยเกมกากๆนี่นะเล่นง่ายๆชิวๆ เล่นไงวะ นี่ เกมกากๆชิวๆเล่นแบบชิน เล่น จนเชียนนะจนเซียนไม่ใช่จนเชียน นี่ครับ หมุนตรงนี้มา ตรงนี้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  ตรงนี้เรียบร้อยเทปอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่รู้หรอกมันหมุนเพื่ออะไร ถึงจะเล่นก่อนแล้วแต่ก็จำไม่ได้มันจะ เฮ้ยทำไมมีเสียงน้ำ ไม่ได้มีน้ำเนี่ยโดดเล่นเดียวอุ้ยหน้าแดง ไม่มีอะไรเลย กระดาษอีกอะ อ่านก่อน ช่างแม่ง มันจะมีสักเกมไหมที่มันแบบ เฮ้ยโอเคนึกว่าไม่มีทางออกอีก โอ้ย อ๋อตอนลงตอนขึ้นมันจะเป็นสีแดงนี่เอง ฉันเดี๋ยวไปดูก่อนมีอะไรไหม จะเพิ่งมีอะไรนะเรายังไม่อยากมีอะไรอะ เฮ้ยไม่เอาเหมือนคลิปที่แล้วนะแค่จะเงื้อออกไปเจอแล้ว ไม่เอานะไม่เอานะ เอ๊ะ เฮ้ย มันมีสองทางครับ ทางนี้อะไรวะเนี่ย รหัสอะไรวะ ไขปริศนาอีกแล้วโอ้เกมนี้มีโง่ด้วย อ่ะงั้นมุดลองมุดไปดูกัน ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเล่นดิ เดี๋ยวเพิ่งเล่นกับเขาดิ อะไรวะเนี่ย ดำน้ำเล่นเลย อ้าว 0 3 0 3เหรอ อะไร 03 รหัสนั้น ตรงไหนวะ 03 03 กับ 18 นะฮะ 0318 นะ โอเคจำไว้นะฮะจำไว้ เมื่อกี้ใครอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมีอะไรนะไม่เอานะ เฮ้ย ระแวงเนี่ย ปรับภาพโลด้วย โอเค 0อันนี้3อันนี้1อันนี้18อ้าวใช่ด้วย โอ้ยตกเรือ อะไรวะเนี่ยมีตัววิ่งกดเหรอ อ่ะกดไป อ้าวเรือไปทั้งนั้น ไม่ต้องมีตัวอะไรมาหลอกข้างหน้านะไม่เอานะ เฮ้ย ขนลุกเลยฟู โอเคเนี่ย เจออะไรนี่ผมกรี๊ดอย่างเดียวนะช่วงนี้ แหลกๆฮะ พอมาถึงตรงนี้แหลกๆให้มันมีอะไรปะเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย กุญแจ พิเกตอัพอะไรจ้าอ่านไม่ออก พิเกตสะกดเนี่ยโอ้โห โอ้โห 40% 40อันนี้คือ40นะฮะอันนี้ก็คือ40ทำยังไงก็ได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บกดนี่ นี่ นี่ลด นี่กดนี่เพิ่มนี่เพิ่ม นี่ลดนี่ลด นี่ลดนี่ลดนี่นี่ ปึ๊บ แล้วก็กดนี่นี่นี่ นี่ นี่โอเคโอ้โห อย่างกับไฟฮอปเปิลทำเองฮะอย่างกับ newkung rider แบบไปเรียนมานะฮะ จริงๆแล้ว ผมเล่นไอ้ตรงนี้มาแล้วนะ แต่ไม่ผ่านสักทีนะ100กว่ารอบกด100โอ้โห เลือดใครวะเนี่ยสดเลยนะ อ้าว อ้าว ดังนั้นอ่ะ ไม่เห็นมีอะไร ก็กดมาเรียบร้อยแล้วนี่หว่า ทำเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนี่หว่า ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ยดูก่อนอันนี้มันเริ่มลงมาปะ เฮ้ย ใช่ปะ ไม่หรอวะ นะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดอะไร เออเหมือนใช่เว้ย เหมือนลูกบอลอันนี้มันเริ่มลงมาเว้ย ไม่ถึงด้วย รอสักแป๊บหนึ่งนะ หรือว่าเราต้องขึ้นเลย หรือว่าเราต้องรอนี่ เฮ้ย เริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมีตัวอะไรมานะเขาไม่เล่นนะ ไม่ถึงนะ โอเคงั้นเราลองขึ้นไปก่อนแล้วกันนะเผื่อแบบไปเจออะไรเนี่ยลองขึ้นไปก่อนลองขึ้นไปก่อน อ๋อมันอยู่ใต้น้ำนี่เองนะครับผมอ้าว แล้วกลัวมันเหยียบเฟืองอีกแล้วนะครับโอเค มันอยู่ใต้น้ำนี่เอง เราไม่เอานะเพิ่งมีอะไรนะไม่เอานะ ไม่เอาไม่มีอะไรนะ เออแล้วลองลงไปดูอีกที <laughs> คือแบบมานั่งอันนี้เล่นนะนั่งอันนี้เล่นนะ โอเคเร็วดีกลัวเนี่ย เอาปั่นปั่นปั่นโอ้ยปั่นหน้าอีกแล้ว เลือดติดแล้วเนี่ยสิวเต็มหน้าเลือดติดเป็นเม็ดนึง เอ๊ะ มันเหมือนรู้สึกเหมือนลงมาปะ หรือผมคิดไปเอง ผมคิดว่าเอ้ยไม่คิดไปเองแล้วล่ะมันกำลังลงมา เออมันกำลังลงมาเนี่ย เออมันกำลังลงมาเนี่ย เออ เอ๊ะ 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 มันกำลังลงมาเนี่ย ลองไปดูวิธีดิ มันมีอะไรไหม ไม่มีอะไรนี่นะ เราก็ทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนี่หว่า เราทำเสร็จหมดแล้วนะ เสร็จหมดทุกอย่าง เราต้องรอ ไอ้บอลนี้ลงมา แต่ว่าโอเค มันปิดคลิปด้วยว่าเราทำสำเร็จหนึ่งอันแล้วแต่ก็ไม่รู้มันสำเร็จจริงหรือเปล่านะครับ โอเค ก็มาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะฮะก็มาดูคลิปหน้าแล้วกันก็อาการเริ่มหลอนๆ รู้สึกเหมือนแบบอาการเริ่มหลอนๆขึ้นนะผมเนี่ย นะครับโอเค ยังไงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าใครแบบดูแล้วไม่ถูกใจเอ้ยทำไมไม่รออะไรอย่างนี้ทำไมไม่ไปดูนู่นดูนี่ล่ะโอเคนะ ให้มาลองเล่นเองนะครับ Astray หาดูได้ฮะ โอเคนะกูไปสเกนนะเจอกันคลิปหน้านะชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะกดไลค์เนี่ยแหละกำลังใจดีที่สุดเลยฮะส่วน sub นี่ก็คือแบบเหมือนแบบไม่ทำให้ช่องเราโดนล้อเล่นนะคือแบบเหมือนแบบ มีคนชอบเรานะโอเคฮะกูบายเกนนะเจอกันคลิปหน้าพูดรอบที่2แล้วบ๊ายบาย
เงา